1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก
เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับแพทย์หญิงชญานิน เวชภูตินะคะหัวหน้ากลุ่มงานเวชศาสตร์ฟื้นฟูโรงพยาบาลราชวิถีค่ะ คุณหมอชญานินคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะไม่แน่ใจว่าอ่านนามสกุลคุณหมอถูกหรือเปล่าถ้าผิดต้องขออภัยด้วยนะคะ
อ่านถูกแล้วค่ะค่ะ
ค่ะ คุณหมอคะคือจริงๆแล้วคนที่ทำงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยค่ะเราจะได้ยินบ่อยๆว่าเอ้ยมีอาการปวดเมื่อยปวดตัวปวดเมื่อยคือหรือที่คือไม่แน่ใจว่าเขาเรียกชื่อโรคถูกป่ะที่ว่าเหมือนเป็นออฟฟิศซินโดรมหรืออะไรพวกนี้ที่ปวดบ่อยๆเนี่ยนะคะแต่ว่าวันนี้เราจะคุยกันว่าบางทีอาการปวดเหล่านี้อาจจะเกิดจาก
ค่ะ อืม ค่ะ
การทำงานที่ผิดท่าใช่ไหมคะก็คือจะทำให้เกิดการปวดเรื้อรังขึ้นก็เลยอยากให้คุณหมอเล่าให้ฟังว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการปวดเมื่อยเรื้อรังพวกนี้นะคะว่ามันจะเกิด
ค่ะ
มีสาเหตุมาจากการท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้องใช่ค่ะ
ค่ะ ทำงานหรือเปล่า อ๋อค่ะ
ค่ะ
คือจริงๆโรคพวกนี้มันก็เกิดขึ้นมานานแล้วนะคะโดยเฉพาะ
ค่ะ
ทั้งในทั่วประเทศนะคะเพราะว่าตอนนี้การทำงานเราก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆคำว่าออฟฟิศซินโดรมเขาจะชี้สำหรับคนที่ทำงานออฟฟิศนั่งคอมเป็นหลักนะคะ
อืมค่ะค่ะ
แต่ว่าคนที่เจ็บป่วยจากการทำงานหรือว่าท่าทางที่ไม่ถูกต้องจริงๆก็ต้องถามเขาก่อนว่าจริงๆแล้วเขาทำงานอะไรลักษณะงานเนี่ยเป็นแบบไหน อันดับแรกเนาะคะเพราะว่าถ้าคนไม่ได้ทำงานออฟฟิศเขาก็ไม่ได้เรียกว่าออฟฟิศซินโดรมก็เป็นแค่ว่าโรคปวดจากการทำงาน
อืมค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งพรุ่งนี้ก็จะต้องมีการแก้ไขเรื่องของท่าทางลักษณะการทำงานนะคะ
ค่ะ
นี้ถามว่าท่าไหนไม่ถูกต้องก็คือถ้า จริงๆท่าทางคนเรามันคงไม่มีท่าไหนที่ดีที่สุดนะคะนั้นก็บอกว่าคนที่ปวดจากท่าทำงานเพราะว่าจะต้องดูว่าหนึ่งคือทำนานไปไหม
ค่ะ
ก็คืออยู่ท่านั้นเนี่ยเกือบตลอดเวลาเลยแทบจะไม่ได้เปลี่ยนท่าเลยตั้งแต่เช้าถึงเย็นอะไรพวกนี้ค่ะหรืออันที่สองคือท่าเนี่ยเขาอยู่ในท่าที่ไม่ค่อยสบายเห็นบางคนรู้แล้วค่ะว่ากำลังนั่งทำงานอยู่ท่าอันนี้มันไม่สบายหรอกแต่ว่าโต๊ะมันปรับไม่ได้เก้าอี้ปรับไม่ได้หรือว่าท่าทางที่อย่างบางคนรีดผ้ามาก็คือ
อืม ค่ะ ค่ะ
ไอ้โต๊ะรีดผ้ามันก็ปรับหลายระดับไม่ได้พวกนี้ก็จะกลายเป็นการทำงานที่ซ้ำๆซากๆอยู่ท่าเดิมหรือท่าที่ไม่ค่อย สบายเท่าไหร่อะไรพวกนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เกิดการปวดอีกเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมันก็มีหลายปัจจัยมาร่วมด้วยนะคะ
ค่ะเหมือนอย่างที่บอกว่าโรคที่เกิดจากการทำงานที่ผิดท่าเนี่ยค่ะอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างเมื่อกี้สมมติว่าผู้ที่มีอาชีพเป็นซักรีดใช่ไหมคะจะต้องตอนช่วงบางท่านอาจจะซักเครื่องบางท่านเนี่ยทั้งเครื่องแล้วก็ซักมือด้วยค่ะเพราะว่ามันจะมีท่าบางอย่างที่จะต้องซักมือด้วยแล้วต้องไปรีดผ้าก็คือโดยส่วนใหญ่คนถนัดอาจจะถนัดด้านเดียวไม่ว่าขวาหรือซ้ายก็ต้องรีดท่านั้นนานๆแบบนี้
ค่ะ ทั้งมือ ค่ะ ใช่ ค่ะ
นี่ก็คือเป็นกลุ่มอาการที่เรียกว่าโรคที่ปวดเรื้อรังจากการทำงานผิดท่าใช่ไหมคะ
เกิดจากท่าทาง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โรคนี้นี่มีชื่ออะไรยังไงหรือว่ามันจะทำให้เกิด ภาวะที่เป็นอันตรายต่อร่างกายมากน้อยยังไงบ้างคะคุณหมอ
คือโรคนี้ ถ้าใน เมืองไทยพยายามหาจริงๆเขาก็ยังไม่มีศัพท์แน่นอนนะคะถ้าเป็นเมืองนอกเขาเรียกว่า
ค่ะ
work related musculoskeletal disease นะคะคือโรคปวดกลุ่มกระดูกกล้ามเนื้อที่เกิดจากการทำงานนะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะคะ
คือก็คือว่าพอคนเป็นปวดเรื้อรังแบบนี้บ่อยๆเนี่ย
อ๋อจะเกิดอะไรขึ้น
เขาต้องดูแลยังไงใช่ค่ะเขาต้องคือบางท่านไปพบแพทย์บางท่านไปหาคะนะหมอนวดคลายเส้นอะไร
ค่ะ
<laughs> ช่วยมันจะช่วยได้ไหมคะหรือว่าต้องไปหาหมอแผนปัจจุบันแบบนี้ค่ะ
ค่ะ อ๋อคือวิธีการดูแลเนี่ยมันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนจริงๆนะคะเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งบางคนเนี่ยเป็นคนที่ร่างกายแข็งแรงรู้จักการปรับตัวเร็วกลุ่มนี้อาจจะแค่ปวดพอเขาได้รับการพักหรือว่าอาจจะทานยาแก้ปวดแค่วันสองวันเขาก็ดีขึ้นด้วยตัวเองนะคะกลุ่มนี้อาจจะว่าแค่แก้ปรับท่าทางหรือถ้ารู้แล้วว่าหรือถ้าไม่ดีบางคนแก้ก็หายเนาะคะแต่บางคนเนี่ยเขาใช้งานจนกระทั่งกลายเป็นกลุ่มที่กล้ามเนื้อเนี่ยมันตึงมากคล้ายๆนักกีฬาค่ะพอนักกีฬาเล่นกีฬาแล้วไม่ยืดกล้ามเนื้อนักกีฬาก็บาดเจ็บแต่นี่เขากลายเป็นคนที่ทำงานอยู่กับงานเขาทุกวันทุกวันเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเขาก็จะเกร็งเหมือนกันค่ะแล้วก็พอเกร็งมากๆพวกเอ็นเนี่ยก็อาจจะเกิดการอักเสบตามมาแล้วก็กลายเป็นการบาดเจ็บของเส้นเอ็นอย่างบางคนที่แบบ
ค่ะ อืม ค่ะ อื มค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
เจ็บตรงแถวข้อศอกด้านนอกที่บางคนเรียกว่า tennis elbow
อืมค่ะ
เจ็บตรงแถวข้อมืออะไรพวกนี้นะคะก็คือเกิดจากการใช้งานจนเอ็นมันอักเสบ
ค่ะ ค่ะ
มากๆมันก็กลายเป็นว่าความปวดนั้นเนี่ยมัน จะกลายเป็นโรคที่รักษายากขึ้นค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นหลักการคิดก็คือว่าถ้าเกิดเขาเริ่มปวดระดับแล้วต้องพัก แต่ก็ไม่แนะนำพักหลายวันนะคะอาจจะพักแค่ประมาณวันหนึ่งประคบเย็นประมาณ15นาทีเช้าวันเย็นก่อนนอนให้บ่อยนิดนึงเพื่อลดการอักเสบทานยาแก้ปวดเบื้องต้นค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดไม่หายแนะนำว่านวดได้ไหมคือนวดปกติทางกลุ่มงานฟื้นฟูเราก็ไม่เคยห้ามนะคะแต่ว่า
อืม
อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าถ้าเกิดนวดแล้วมันรุนแรงจนระบมเยอะหรือว่าเจ็บมากขึ้นก็ควรจะหยุดเอาไว้ก่อนค่ะ
อืมค่ะที่สำคัญถ้าปวดเรื้อรังมากก็คงต้องไปพบแพทย์
ค่ะ
ด้วยไหมคะในการแบบนี้
ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าเรายังปล่อยไว้อยู่แล้วก็จะยิ่งมีความ
ค่ะ
บางคนก็จะกลายเป็นเหมือนกับซึมเศร้าไปเลยค่ะเนื่องจากว่าความปวดนั้นมันทรมานเนาะค่ะเจ็บนิดหน่อยแล้วก็ไม่อยากจะเจ็บ
ค่ะ เพราะไม่แน่ใจคือมันจะส่งผลไปสู่กระดูกสันหลังหรืออะไรเงี้ยคือถ้าบางคนผิดท่ามากๆเนี่ยมันจะไปถึงขั้นนั้นหรือเปล่า
เป็นได้ค่ะจริงๆปวดหลังก็เป็นอาการหนึ่งของจากการที่ท่าทางไม่ถูกต้องนะคะหรือบางคนที่ขาที่ปวดขาจนเรื้อรังบ่อยๆก็คือว่าบางคนที่ทำงานเรื่องยืนเยอะๆเช่น
ค่ะ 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 ค่ะ
เด็กเสิร์ฟคนที่พ่อครัวแม่ครัวอย่างเงี้ยค่ะ
อืมค่ะ
ที่เขาปวดเนี่ยก็เหมือนกันหมดค่ะเพราะนั้นต้องอาจจะต้องการการรักษาหรือคำแนะนำในเบื้องต้น
ค่ะ อืม เพื่อที่จะตรวจเช็คร่างกายของเราด้วยนะคะจริง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อย่าทิ้งไว้นานดีกว่าเพราะว่าเรื้อรังบางทีมันอาจจะก่อให้เกิดปัญหาที่ใหญ่ก็ตามมาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อย่างบางคนอาจจะเป็นโรคที่แทรกซ้อนค่ะอย่างเช่นโรคกลุ่มพวก
ค่ะ
ไทรอยด์หรือโรคขาดวิตามินบางอย่างก็ทำให้ปวดเรื้อรังได้ค่ะมันพวกนี้มันแก้ได้
อืม ค่ะ ค่ะ
เราก็ต้องอาจจะมาตรวจสักทีสองทีเพื่อให้แน่ใจว่าโรคนั้นเกิดจากอะไรกันแน่
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าสิ่งที่ทำสำคัญคือระหว่างถ้าเผื่อรู้สึกอาการมีอาการปวดขึ้นมาก็คือพักนะคะพักประคบเย็นแล้วก็ทานยานะคะ
พักทานยาประคบเย็น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใคร
นี่คือเบื้องต้นเลย
พอพักทานยาแล้วรู้สึกดีขึ้นก็คือก็อาจจะเป็นปวดเมื่อยร่างกายปกติจากงานที่ทำแล้วก็พยายามคือถ้าใครทำท่านั้นเป็นประจำก็ต้องพยายามพักบ้างใช่ไหมคะคือพักเปลี่ยนอิริยาบถ
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช่ค่ะเขาบอกเปลี่ยนอิริยาบถทุกๆชั่วโมงพยายามเดินไกลนิดนึงอย่านั่งอยู่กับที่นานๆหรือถ้าอะไรที่ทำซ้ำๆๆๆต้องมีการเปลี่ยนลักษณะงานบ้างค่ะเพื่อให้กิจกรรมที่เราทำเนี่ยมันเปลี่ยนรูปแบบแล้วก็จะรู้สึกว่าดีขึ้นนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะยังไงวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณหมอแพทย์หญิงชญานิน
ค่ะ
เวชภูตินะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราถึงปัญหาของอาการปวดเรื้อรังเกิดจากท่าทางการทำงานที่ไม่ถูกต้องนะคะขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
1ปัญหากับหมออาสาแปซิฟิก